สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม onthesun Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาในคอนเทนต์เปิด Box การ์ดโปเกมอนนะครับ ซึ่ง บล็อกนี้ น่าจะเป็นบล็อกใหม่ล่าสุดนะครับ เข้าวันนี้ เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับ เป็นบล็อกสายน้ำแห่งนภานะครับบล็อกเรควอซ่า โดยรับการมีผู้สนับสนุนนะครับ โดย CYN นะครับพี่ CYN นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะ รูปไว้นะครับผม นะครับ เรามาดู rate การออกของบล็อกใหม่กัน โอ๊ย ไม่มีกรรไกร กรรไกรไม่คม 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 บล็อกนี้มันยับยับแปลกๆมาเนี่ย มาลุ้นกันนะครับผม ซองแรก เดี๋ยวเราจะเปิดทางขวาก่อนนะ เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน มา ดูว่า จะออกอะไร แวบ ยานากี ซานาซาน่า ซานาซาน่า นุยโคกุมะ โมโคโค ถุงมือยางเอ้ย มันต้องเอาอันนี้ออก หรือเปล่า อันนี้ไว้ก่อน อ่ะไว้นี้ เริ่มจากฝั่งนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่แน่ใจว่ามันต้องเอาการ์ด หลังออกหรือเปล่า เอาออกแล้วเนาะ อ่ะแวบ เฮ้ย เห็นเงาเงา มารุยาคุเดะ กาล่า ดารุมักกะ คาจิชู ยาจิรอน เฮ้ย ฟอยเหรอ เป็นฟลอย เลจิเอลิคิ เลจิเอลิคิ เป็นฟอยนะครับผม ใส่ซองก่อน เป็นฟอย ย้ำอีกครั้งครับ อันนี้รับการสนับสนุนจากพี่ CYN นะครับผม น่าจะต้องเอาเหมือนเดิม เปิดเหมือนเดิม โยวาชิ ทัสึเบ บาโอปุ แซนแพน แล้วก็เป็นขาว อ้าว เป็นยู อ๋อ ถูกแล้ว ขาว ม้วนคัมภีร์จู่โจมต่อเนื่อง ม้วนแห่งมังกร ซองต่อไป ซองที่อะไร ซองที่3ทอยแคชเชอร์ เด็กนักเรียนชาย โอ้โห ไม่ค่อยชอบเด็กนักเรียนชาย <laughs> ฮิฮิดารุมะ โปโปโกะ เป็น เอ้ย มังกรแน่นอน เป็น อา เรจิดราโก เป็นฟอยล์ใส่ซองไว้ก่อน ซองที่4แวบ ความตั้งมั่นของฮิกานะ ยาคุเดะ โอโดชิชิ เอเลซัน แล้วก็เป็น ขาว คิเทรุกุมะ ซองต่อไป วันนี้เรามาดูเรทออกกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกี่ใบบ้าง เดี๋ยวจะสรุปท้ายคลิป เนนดอน โทพิอุส เชลเดอร์ ไมนัน เอ้ย เป็นมังกรอีกแล้ว เป็น อาร์ ซีการ์ด เอา ซีการ์ดเป็นมังกรเหรอเนี่ย เออ ใช่ ซีการ์ดเป็นมังกรดิน เดี๋ยวนี้ดูออกง่ายเลย เป็นมังกรมี มันจะมีมุมอยู่ตรง เนี่ย ตรงเห็นไหม ตรงธาตุจะเป็นมุม เป็นรอยข่วนของมังกร สามกรงเล็บ ต่อไป ซองที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย มารุยาคุเดะ ฮาเนโกะ โคโมรู พาสเซล เป็น สวิต นี่สวิตน่าจะราคาตก แน่เลย เพราะบล็อกนี้มีเยอะมากสวิต กับเครื่องหอม ผมเช็คมาหน่อยๆ พาเชน ฟิจิโอ แซน บาโอกิ แล้วก็เป็น ถุงมือยาง ไอศกรีมลุ้นโชค การ์ดใหม่ น่ารักดี ลักกี้ นุยโคกุมะ คิวคอน เป็น มาแล้ว เป็น เฮ้ย สีแบบนี้ สีแบบนี้เป็น เรควอซ่า ตัวเมนมาแล้ว เรควอซ่า V ได้ V มาแล้ว1ตัว ไว้ข้างบนแล้วกัน ลงมาหน่อย V มาแล้วนะครับ 1ตัว เกือบ10ซองได้นะเนี่ย แฮปปี้นัท ยานาปุ ซาน่า ทักซึเบ เป็น โอ้ เป็นมังกร ทารุเปิล เป็นมังกรธรรมดาไม่ใช่ฟอยล์ ลองต่อไป โมโคโค เมริฟ ยาคุเดะ ยาจิรอน เฮ้ย เงาเงา เป็น R เป็นฟอยล์ สตินเดอร์ เป็นฟอยล์ใส่ซองก่อน ฟอยล์ตอนนี้มา4ใบแล้ว จะครึ่งหนึ่งแล้ว V มาใบเดียว แอปปิล โทพิอุส โลคอน ฮิฮิดารุมะ ออโรราเอเนจี ซูเปอร์บอล ซูเปอร์บอล ยานากิ แซนแพน บาโอปุ เงาเงาอีกแล้ว เป็นฟอย แลนโดลอส ใส่ซองก่อนนะ ฟอยมา5แล้วนะครับ โปเกมอนล้วนเลย ฟอย โห จะหมดครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ น่าจะซองที่14เทือกเขาแห่งพายุ ฮาเนโกะ เอเลซัน โอโดชิชิ แล้วก็เป็น โอโย โยวาชิ โห ครึ่งหนึ่งแล้ว วีมาใบเดียว ไม่คิดจะค้าไปทั้งสองฝั่งเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้สับเลยนะ หน้ากาก คาจิชู ดารุมะกะ ลักกี้ เป็นมังกร อยู่ บาคุกาเมส โห ไม่คิดจะแชร์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย หมดไปแล้ว 15 ซอง มีเรคโคซ่ามาใบเดียว ฝั่งขวา ตอนนี้ฝั่งซ้าย เทือกเขาแห่งพายุ ยานัปปุ โอโดชิชิ แซน แล้วก็ อุ๊ย อะไรอ่ะ เป็น triple R ธาตุมังกร เรควอซ่า วีแม็ก ครับผม มาคู่แล้ว ถ้ามา AA นี่จะ โห สุด เอา V Max ไว้ข้างบนแล้วกัน เห็นไหม จัดเรียงก่อน เพื่อความสวยงาม ซองที่17มังกรพี่อยู่จบต่อเนื่องมังกร ฮิฮิดารุมะ เด็กนักเรียนชาย พาเซิล เฮ้ย มาอีกแล้ว เป็น RR ธาตุต่อสู้ ชาเลม V ตัวที่2มาแล้วนะครับ ชาเลม SR ก็สวย SR AA สวยมาก โอ้ยโย นี่เก็บไปก่อน <laughs> อะไร เมื่อกี้โดนกวนนะครับ ความตั้งมั่นของฮิกานะ ทักสึเบ ฟิจิโอ ไมนัม เป็น ขาว มารุยากุเดะ จะมาใบมาซองสุดท้ายปะเนี่ย พาเชน ยาจิรอน ยานักกี เฮ้ย เงาเงา บาโอกี เงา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  เป็นฟอย วิกตินี่ ใส่ซองก่อน วิกตินี่ ฟอยมา6แล้ว รอบหน้าต้องซื้อกรรไกรแล้วแหละ โมโคโค่ นุยโคกุมะ พาเซล บาโอปุ เป็นขาว ทอยแคชเชอร์ ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้ละ แต่รู้ว่าจะหมดละ มาแค่3ใบเอง แว็บ แฮปปี้นัท ฮาจิชู ไมนัน ดารุมะกะ เอ้ย เอ้ย ภาพแปลกๆ อ๋อ ทริปเปิลอาร์ เป็น โอรส VMAX ครับผม VMAX ใบที่2มาแล้ว SR ก็ยังไม่มา นี่ ไทนี่ช่วยหน่อย มิวทูจงสถิตอยู่ที่ไทนี่ อ่ะออโรรานิจี้ บาโอกี เอเลซัน ฮิฮิดารุมะ ฮิฮิดารุมะ เป็น โยวาชิ จู่โจมต่อเนื่อง ซองต่อไป มา ทารุเปิล ยาจิลอน คิวคอน เมลีฟ แล้วก็เป็นมาแล้วอะไรเนี่ย อ้าว SR แตก SR แตก อ่ะดูท่าก่อนนะ ท่ามังกร SR ธาตุมังกร เป็น อะไรวะเนี่ย ไคริว AA ด้วย ไคริว AA ครับผม ขอซองหน่อย โอ้ยโย ไคริว AA ใบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่รู้ว่า น่าจะมีราคานะครับ โหย คิดว่าจะเป็นเรควอซ่าแล้ว เพราะว่ามันอะไรนะ มันเป็นพื้นขาวๆ เป็นเมฆๆเหมือนกัน โอ้โห อันนี้เป็น ซองแบบใส่ข้างๆนะครับ มา อาจจะมาอีกใบ อ่ะ SR วางไว้นี่นะ ซองต่อไป อ่ะ ซูเปอร์บอล ยานับปุ เฮ้ย เป็น ฟีจิโอ ข้างล่างเป็น เป็น RR O V นี่เก็บก่อน นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ เป็นซองแบบใส่ข้างๆ จะมา บล็อกหนึ่งสองใบ หรือเปล่า ไอศกรีมนำโชค ลัก กี้ คาจิชู ซาน่า เป็นมังกร แอปปริล ปริวไปเลย แอปปริล ซองต่อไปมา คิเทรุกุมะ ยาคุเดะ โฮพโกะ เชลเดอร์ เป็น เฮ้ย มาอีกแล้ว เป็น RR ไคริว มีไคริว SR มาก็ต้องมีไคริว RR มาคู่กัน เป็นแพ็กเกจ เหลืออีก 4 ซอง มา เดี๋ยว แวบ โอเค บาคุกัมเมส เด็กนักเรียนชาย บาโอกิ เชลเดอร์ เป็น หน้ากากจากโลกวิญญาณ ต่อไป จะหมดแล้วเหรอเนี่ย อีกสักใบไม่ได้เหรอ ว่าอุตส่าห์มีผู้สนับสนุนมา แฮปปี้นัท แซนแพน โกโมลู โทปิอุส เงาเงา เป็นฟอยครับ วาทักโกะ ซองต่อไป ซองนี้แกะยาก เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เฮ้ย ใบแรกไม่เกี่ยว ไม่เป็นไร แกะยากดีนะ ทองทองมาเลย สับเปลี่ยนโปเกมอน ดารุมะกะ เมลีฟ ขาวมาเลยเดนริว ซองสุดท้ายนะครับ มา พาเชน โลคอน ลักกี้ พาส เอ้ย มาอีกหนึ่งใบ เป็น RR ครับผม อุลกามอสอุ้ย rate มันเพิ่มเหรอ ใส่อย่างนี้ก่อน เหมือน rate จะเพิ่มจากบล็อกเดิม หรือเปล่า ใส่ซองก่อน เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ มา สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับผม อ่ะ ฟอยล์ถือให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 เราได้ฟอยล์ทั้งหมด 7 ใบนะครับผม เป็นโปเกมอนล้วนเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นมังกร แล้วก็ได้ V ทั้งหมด 5 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 เป็น V 5 ใบ แล้วก็ V Max 2 ใบ เป็นคู่ด้วย เป็น เรควอซ่า V กับ V Max แล้วก็ SR ของเราแตกเป็น ไคริว V SR ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็น AA ด้วย แต่ราคาไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็น โอ้โห สวยมาก บินอยู่แล้วก็ง่วง สวยมากครับ แล้วก็ตรงมุมท่ามังกร มีรอยกรงเล็บ สวยมาก ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้า จะเป็นคลิปอะไรนั้น รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ